English on Tour ร่วม on tour โดย Isuzu Mu X การเขียนโปสการ์ดนะคะเป็นการบรรยายถึงความรู้สึกถึงที่ที่เราได้มีโอกาสไปท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังเป็นการบันทึกความทรงจำที่ดีมาก ๆ อีกวิธีหนึ่งเลยละค่ะคุณผู้ชมคำว่าความทรงจำภาษาอังกฤษคือ memory memory ส่วนคำว่าความทรงจำที่ดีง่ายมาก ๆ เลยละค่ะ good memory good memory เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมค่ะนีน่าไปถามเจ้าหน้าที่มาค่ะว่า ถ้าจะส่งโปสการ์ดไปเมืองไทยจะต้องใช้สแตมป์ราคาเท่าไหร่นะคะ How much is a stamp to send a postcard to Thailand? How much is a stamp to send a postcard to Thailand? ถ้าจะส่งโปสการ์ดไปเมืองไทยจะต้องใช้สแตมป์ราคาเท่าไหร่ ถามเจ้าหน้าที่ไปแบบนี้นะคะนีน่าก็ได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้ว นี่เลยจะต้องใช้สแตมป์มูลค่า 50 เซนต์นี่เขียนแล้วด้วย วันนี้สนุกสุด ๆ ไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ Isuzu Mu X แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ